สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการ Inside E-sport รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวงการ e-sport หรือกีฬา e-sport นะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร และมีอาชีพอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับวงการนี้ วันนี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังของการทำอีเวนต์ของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะดิจิทัลมีเดียค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเขาได้จัดงานอีเวนต์ศรีปทุม e-sport Festival สองพันยี่สิบสี่ ขึ้น จัดขึ้นนะคะก็เพื่อส่งเสริมกีฬา e-sport พร้อมพูดคุยกับอาจารย์มาร์คนะคะ อาจารย์ประจำคณะดิจิทัลมีเดียค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามได้เลยค่ะ
อาจารย์ณพล คุณนิติสารนะครับ อาจารย์อยู่สาขาวิชาชีพการออกแบบ interactive และเกมนะครับ ในวิชาชีพ e-sport นะครับ อยู่คณะดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ จริงๆ e-sport คือกีฬาประเภทหนึ่งที่เราใช้คำจริงๆ เราพูดถึงพวก e-sport ก็คือ Electronic Sport ซึ่งเป็นกีฬาที่เด็กๆ จะเล่นทางออนไลน์กันนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก physical ทั้งหลาย ซึ่ง e-sport เนี่ยหลายๆ กลุ่มก็จะมองเรื่องของการเล่นที่แบบเกิดไม่เกิดประโยชน์หรือเปล่า มีคำถามมี question ต่างๆ มากเหมือนกัน ซึ่งวันนี้เรากำลังคุยกันเรื่องอุตสาหกรรมอาชีพใน e-sport ที่นอกจากจะเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยมีความแตกแขนงกันออกมาได้อีกค่อนข้างหลายหลากอาชีพเลยทีเดียวครับ ถ้าจะพูดถึงหลักสูตร e-sport ของเราที่คิดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ เราเรามองอุตสาหกรรม e-sport ว่า e-sport กำลังเติบโตมากในประเทศไทย แล้วก็เป็นที่จับตามองเพราะว่าเด็กเล่นเกมเยอะ แต่เราลองไปคุยกับภาคอุตสาหกรรมว่าจริงๆอ่ะถ้าตรงนี้มันจะเป็นอาชีพออกมาจริงๆอ่ะมันตอบอาชีพอะไรบ้าง ในปีแรกๆเนี่ยครับเราอ่ะไปจับอาชีพของนักกีฬา แล้วเราก็ลองส่งเด็กๆไปแข่ง แต่ปรากฏว่าพอวันหนึ่งเรามามี question ในการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะแล้วลูกของผู้ปกครองที่ส่งมาเรียนเนี่ยสี่ปี ถ้าเรียนจบแล้วเขาไม่ได้ไปเป็นนักกีฬามืออาชีพอ่ะเขาจะทำอะไรได้อีก เพราะฉะนั้นเราเลยมามองโครงสร้างกันว่า ลองปรับหลักสูตรกันดูข้างในดีไหมว่า นอกจากอาชีพนักกีฬาจริงๆอ่ะสามารถทำอะไรได้บ้าง อุตสาหกรรม e-sport จริงๆแล้วอ่ะไม่มันมีถ้าเราพูดเหมือนลีกฟุตบอลนะครับก็คือมีทั้งนักกีฬาและมีการจัดการแข่งขัน เราก็เลยมามองดูว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยในมุมของการจัดการแข่งขัน e-sport เนี่ยจะมีทั้งเรื่องของ operation ต่างๆ เต็มไปหมดเลยอาชีพอยู่ในสายงานเนี้ยเต็ม เราก็เลยว่าปีแรก ๆ เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วก็เลยลองดูว่าถ้างั้นเราลองจัดเป็น event organize ไหมจัดการแข่งขันขึ้นมาเอง โดยที่คุยกับนักศึกษาว่า ลองมาเลือกอาชีพตัวเองดู เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้เราดูว่าอาชีพในนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็list รายชื่อมาว่าตัวเองต้องการอาชีพแบบไหน แล้วเราก็ลองโฟกัสจับกลุ่มกันทำครับ โอเค ก็จริงๆในหลักสูตรของเราตั้งแต่ปีสองอะครับ พอเราเริ่มเรียนในปี หนึ่ง พอปี สอง ปุ๊บเนี่ย เราจะสอนนักศึกษาให้เขียน proposal เขียนเพื่อจะดูว่าการจัดงานอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์เนี่ยครับ ความเป็นจริงจะเป็นอะไรบ้าง ตั้งแต่วัตถุประสงค์กลุ่มเป้าหมาย target group อะครับว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนหรือนักนักศึกษา เกมที่จะเลือกใช้เป็นเกมอะไร ช่องทางการเผยแพร่เป็นแบบไหน รูปแบบการจัดการแข่งขันเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นพอเด็กเริ่มเขียน proposal ตรงนี้ครับ เด็กจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าในแต่ละหมวดหมู่ตั้งแต่อาชีพของตัวเองครับ ตั้งแต่เป็น Project Manager ก็จะเริ่มมองแล้วว่าอ่ะ Project Manager มาดูโครงสร้างทั้งหมด แบ่งฝ่ายการทำงานไหม มีฝ่ายของ graphic design ทำอะไรบ้าง ฝ่ายที่จะเป็น Operation เป็นชุดทีม Broadcast ทีม Production มีกี่คน ฝ่ายที่จะเป็น League Operation คือจัดสายการแข่งขันทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์มีกี่คน มีmarshal เป็นคณะกรรมการจะจะกี่คน มีเรื่องของการทำ พี อาร์ Social Media เพราะฉะนั้นในสายสายอาชีพทั้งหมดเนี่ยครับ เด็กๆจะเริ่มมองหาความถนัดของตัวเองและสิ่งที่ชอบ เพราะฉะนั้นพอเวลาเขามาทำบางคนอาจจะถนัดพูดถนัดพากย์อาจจะมาเป็น caster ก็จะสามารถทำงานพวกนี้ได้ หรือเป็น เอ็ม ซี ในงานก็จะเป็นอาชีพ หรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าอย่างงานที่เราจัดวันนี้จะมีมาจากต่างจังหวัดก็มีมาจากหลายที่ก็มี เพราะนั้นอีกอาชีพหนึ่งที่สำคัญเช่น Player Care คอยดูแลนักกีฬาเป็นยังไง จะดูแล พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของสายอาชีพทั้งหมดเลยที่มีอยู่ในจริงในระบบจริงๆนะครับ ครับผมถ้าเข้ามาในโซนวันงานเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยจะเห็นตั้งแต่เดินเข้ามาเราก็จะเห็นจุดลงทะเบียนมีอาอาชีพที่ต่างๆ ที่จะเด็กๆคอยเช็ค แล้วมีเขาเรียก player care คอยดูแลนักกีฬาก็จะพาไปพัก จุดต่างๆที่จะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนที่ช่วยให้นักศึกษาได้ศักยภาพของตัวเองออกมา เข้าไปในงานจะมี สอง เกมนะครับ ซึ่งเกม Valorant กับเกม อาร์ โอ วี ซึ่ง Valorant เนี่ยครับเป็น University League ก็คือเราจัดเป็นลีกของมหาวิทยาลัย โดยที่ผู้จัดก็จะเป็นพี่ปี สี่ เป็น ที สี่ ที่จะเป็นแสดงผลงานทั้งหมด ใน Valorant เนี่ยครับ เด็กๆปี สี่ จะดูตั้งแต่กระบวนการจัดแข่งรวมถึงงานอีเวนต์ทั้งหมดที่เราจะเห็นด้านหลังที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนน้องปี สาม จะจัดแข่ง อาร์ โอ วี เข้ามา ซึ่งในงานวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยครับ อาร์ โอ วี จะมีทั้งหมดมา สามสิบสอง ทีม เราจะแข่งเป็น สิบหก ทีม สอง รอบนะครับ ก็จะแข่งในโซนด้านข้างเข้ามาเพื่อคัด ผู้ชนะขึ้นบนเวทีนะครับ ส่วน อาร์ โอ วี ก็จะมาแค่ สี่ ทีมสุดท้าย เพราะเราแข่งทั้งหมดทั้ง สอง ทีมนะครับ สอง เกม จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมทั้ง สอง เกมเลย แล้วก็มีการแข่งขันออนไลน์มาก่อนหน้านี้ แล้ววันที่ ยี่สิบแปด นี่คือรอบชิงนะครับ ก็จะมาจัดที่นี่เลยนะครับ แล้วอีกโซนฝั่งด้านข้างทางนี้ก็จะเป็นโซนที่ walk in สำหรับคนที่ต้องการเดินเข้ามาในงานแล้วอยากลองเล่น Valorant เอง ก็สามารถสมัครเข้ามาตรงนี้เปิดห้องแล้วเล่นได้เลยนะครับ โซนถัดไปก็จะเป็นโซน Production ที่เด็กๆทำการ broadcast หรือทำการ live stream ขึ้น เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะมีตั้งแต่กราฟิก มีตั้งแต่ broadcast ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ด้านบนเวทีก็จะเป็นกิจกรรมที่จะจัดงานขึ้นมาตั้งแต่run show ขึ้นมา มีการเปิดพิธีเปิด นักกีฬาเปิดตัว แล้วก็มีการจัดการแข่งขันตลอดวันเลยครับ จริงๆ ในเรื่องของการเรียนการสอนของ e-sport นะครับ ถ้าน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆทางบ้าน เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่สนใจในสายอาชีพเนี่ยครับ อยากให้ลองคุยกับผู้ปกครองดูก่อนว่า บางทีการทำความเข้าใจกับผู้ปกครองหรือคนที่ใกล้ชิดนะครับ ให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่น้องๆกำลังจะทำงานตรงนี้ออกมา มันสามารถประกอบอาชีพได้ แล้วก็มาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่คณะดิจิทัลมีเดียมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้นะครับ จะจะเห็นว่าการเรียนการสอนของเราในทุกทุกเทอม จะมีการจัดการแข่งขัน และก็การจัดการสัมมนาที่จะให้ความรู้กับผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยเกี่ยวกับอุตสาหกรรม e-sport และสายอาชีพต่างๆ สามารถเข้ามาดูหรือติดตามผ่านทางช่องทางเพจของศรีปทุม e-sport Club นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับจะมีอีเวนท์ที่ run ตลอดทั้งปีเลยให้นักศึกษาได้ดู เพราะฉะนั้นในสายอาชีพนะครับมันขึ้นอยู่กับความชอบและการฝึกฝน แล้วก็ลองปรึกษาคนใกล้ตัวนะครับ พูดคุยกันทำความเข้าใจกัน ผมเชื่อว่าผู้ปกครองจะได้เห็นประโยชน์ของอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมากครับ ก็ขอฝากงานศรีปทุม e-sport Festival นะครับ ซึ่งเราจะเป็นผลงาน thesis ของนักศึกษา ซึ่งเราปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เราลองจัดลักษณะแบบนี้ดู เพราะว่าทุกปี thesis ของเด็กๆ ก็จะจัดเป็นเล็กๆ ปีนี้เราเลยลองว่า ถ้าน้องๆได้จัดร่วมกันอย่างเช่นพี่ปีสี่ทำแล้วน้องปีสามมาเรียนร่วมมาทำงานร่วมกันนะครับให้เป็นลักษณะของพี่สอนน้องแล้วก็จะมีการสอนต่อกันไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับอยากให้ ถ้าใครมีโอกาสได้ชมไม่ว่าจะเป็นทางบ้านหรือมาชมสถานที่นะครับก็จะได้เห็นว่า วิธีการทำงานวิธีการ ประกอบอาชีพเหล่านี้ครับเด็กๆฝึกและมีความพยายามมากแล้วก็ กิจกรรมแบบนี้ครับเราจะมีในทุกๆเทอมเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาดูในทุกๆเทอมเราก็จัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับก็ฝากทางบ้านฝากผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อดีฟนะครับ ตำแหน่ง League Operation นะครับ ก็มันก็คือตำแหน่งเหมือนคล้ายๆ กรรมการครับ กรรมการในภาคสนามเกี่ยวกับ e-sport ครับ ก็จะคุมของทีมน้องๆด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะจัดทั้งหมด สอง เกม ผมก็จะเป็นฝ่ายคุมเกม Valorant จะเป็น main หลัก แล้วก็อันของน้องก็จะเป็น อาร์ วี ผมก็จะมีหน้าที่คอยแนะนำน้องว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างในส่วนไหน เกี่ยวกับเรื่องของกฎกติกาครับ ก็อย่างเช่นเรื่องมารยาทในการแข่งขันกับผู้อื่นนะครับ ก็จะมี เรื่องกฎในเกม เรื่องห้ามใช้บั๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีประมาณนี้
ผมก็เอ่อชื่อเล่นชื่อคิมนะครับเป็นเอ่อชนะชื่อชื่อจริงคือชนะโชคทิพย์จักรนะครับ ก็อยู่ชั้นปี สี่ แผนกของฝั่ง Production Broadcast ครับผม ก็จะมีคนที่คอยคน switcher คอยควบคุม แล้วก็จะมีคนคุมเสียงด้วยนะอ่าเพื่อที่ ความ smooth ในงานของ Production ไม่ว่าจะเป็นทั้งงาน stage ออฟไลน์หรือว่างาน live stream ครับผมแล้วก็จะแบ่งหน้าที่ให้เพื่อนๆหรือน้องๆในทีม ให้รับกันอ่ะอย่างของน้องเนี่ย อย่างของผมเนี่ยทำ Valorant ของน้องเขาจะเป็น อาร์ วี ซึ่งของน้องเนี่ยเขาก็จะเป็นเอ่อดูแลของฝั่ง part อาร์ วี แต่ว่าผมก็คือช่วยแนะแนะนำในบางเรื่องครับ แต่ว่าก็คืออยากให้น้องเขาฝึกได้บ้างเพราะว่าน้องเขาก็เพิ่งมาทำตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาบูธดูบูธถัดไปนะครับ ซึ่งบูธนี้เป็นบูธสำคัญมากเลยก็คือเป็นบูธที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของเราในงานแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็คือ เอ็ม เอส ไอ เรามาดูว่าทาง เอ็ม เอส ไอ ตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็สนับสนุนอะไรของน้องๆบ้างครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้เป็นอาจารย์ผู้สอนด้วยกันอาจารย์สานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ เอ็ม เอส ไอ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับในงาน
ก็สำหรับเอ่อโอเคเอ่อในวันนี้นะคะ เอ็ม เอส ไอ เองก็มีบูธกิจกรรมนะคะ ไม่ว่านอกจากในเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์หลักภายในงานแล้วนะคะ เอ็ม เอส ไอ ก็ยังนำบูธนะคะที่ให้ความรู้นะคะมาให้น้องๆ เราแบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกเป็นบูธที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเวิร์กช็อปนะคะเวิร์กช็อปก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบเครื่องการเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ นะคะแล้วก็มีเอ่อเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะจากตัวเอ่อ พี ซี นะคะโน้ตบุ๊กนะคะเอ่อมอนิเตอร์นะคะมีมีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น ไอ ที รุ่นใหม่ๆ เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มาโชว์ และนอกจากนั้นเราก็ยังมีคูปอง
อ่า
อ่าคูปองนะคะ
เพื่อจะลุ้นรับของรางวัล
ด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเอ่อนักศึกษาที่สนใจอยากจะซื้อสินค้า
เป็น อ่า ได้เป็นส่วนลด
ใช่ได้เป็นส่วนลดนะคะ เราให้ไปถึงจนวันที่ สิบห้า เมษาเลย โดยเอ่อ
แสดงว่านักศึกษาที่เข้ามาเล่นเกมนอกจากจะได้ของลุ้นของได้เรียนรู้แล้ว
ใช่ ใช่
ยังได้คูปองมาเป็นส่วนลดไปต่ออีก
ไปสแกนรับคูปองนะคะ แล้วก็รับ คิว อาร์ code นะคะ รับโค้ดไปลดราคาสินค้าที่ซื้อได้ที่ในเอ่อ e-store ของ เอ็ม เอส ไอ
โอ
อ่าได้จนถึงวันที่
้
สิบห้า เลยค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเราให้อาจารย์สาพาไปดูทางนู้นหน่อยดีกว่าไหมครับว่าแต่ละบูธเรา
ค่ะ อ่ะเชิญค่ะ มีอะไรบ้าง
ทำอะไรกันบ้างเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเด็กๆในบูธสนใจกันมากเลยเต็มบูธเลยไปหมดเลย เราไปดูกันครับ
ค่ะเชิญค่ะ
กันอันนี้ไปทำอะไรครับพี่สา
ตอนนี้เขากำลังเอ่อนำเสนอนะคะ เป็นเป็นเวิร์กช็อปเราจะแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละ
อือฮึ
สิบ คนอาจารย์มาร์คเออ
อ๋อ โอเค
กลุ่มนี้เนี่ยเขาก็กำลังแนะนำสินค้าเกี่ยวกับเอ่อเอ่อเป็นมินิ พี ซี อาจารย์มาร์คเคยเห็นไหมคะมินิ พี ซีไซส์เล็กแบบนี้
อ๋อตัวเล็กๆนี้โอ้โห
ใช
กระทัด่รัดนะครับ
กระทัดรัดเหมาะกับว่าตรงพื้นที่ที่แบบว่าประหยัดพื้นที่ ตรงนี้คืออะไรคะรบกวนนิดนึงค่ะ
ครับก็ บูธนี้จะ อธิบายโครงสร้าง อันนี้เราจะมาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่อง ซี พี ยู นะครับทำให้น้องๆรู้จัก ซี พี ยู ซึ่งเป็น generation ล่าสุดของ Intel คือ Intel Core i Generation ที่ สิบสี่ นะครับด้วยเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เดี๋ยวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮบริดเทคโนโลยีนะครับ เรามีโครงสร้างของแกนประมวลผลเนี่ยสองแบบใน ซี พี ยู ตัวเดียวนะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยเราสามารถอธิบายแล้วก็ demo ให้น้องๆเห็นแล้วก็เข้าใจภาพได้ง่ายขึ้น เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยการใช้งานของคอมพิวเตอร์ครับมันไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะครับ เราทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน โดยที่เราไม่สังการทำงานเล็กๆน้อยๆกินไฟน้อยๆเราใช้แกนประหยัดพลังงานทำงานพื้นหลังได้ทำให้ทุกอย่างทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ นะครับ
ก็เป็นบูธที่น่าสนใจอีกบูธหนึ่งเนาะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก เครื่องสวยไหมคะอ่าบูธสุดท้ายเดี๋ยวเรียนเชิญ ตรงนี้หนาแน่นมากเลย
ครับผมบูธถัดมานะครับเป็นบูธของ Intel นะครับซึ่ง Intel ตอนนี้ก็พัฒนาเรื่องของ เอ ไอ อยู่ วันนี้ก็เอา เอ ไอ มาแล้วก็ใช้กับกล้องนะครับทำภาพขึ้นมาให้เราเห็น เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าตัวแอปพลิเคชันเขาเล่นอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ครับ อันนี้ถัดมาก็จะเป็นบูธหัวเว่ยนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้นักศึกษาก็คือจะทำเกี่ยวกับแอปแกลเลอรี่นะครับให้นักศึกษามาลองเล่นผ่านตัวแอปพลิเคชันของหัวเว่ยเองนะครับก็จะมีงานสร้างพวกนี้ก็มา อวตารสวยๆขึ้นมาให้เราเล่นครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่อีกบูธหนึ่งนะครับที่เป็นบูธที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับจากบริษัท Best Buy Delivery นะครับแอปพลิเคชันและบริการรับซื้อขยะถึงบ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เหมาะสมกับเด็กรุ่นใหม่นะครับโดยเฉพาะเด็กๆที่
ครับผม
ทันสมัยแล้วก็ใส่ใจในเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งวันนี้เราเข้ามาให้การสนับสนุน
อ๋อ
นอกจากการสนับสนุนแล้วครับ เรายังเข้ามาช่วยในเรื่องการจัดการขยะที่เกิดขึ้นในงานนะฮะถ้าหากว่ามีขยะที่สามารถรีไซเคิลในงานได้เนี่ยเราก็จะรับเอาไปรีไซเคิล
อ๋อครับ อ๋อ
คนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะคนที่เข้ามาเยี่ยมชมงานก็ มีขยะก็คัดแยกทิ้งแยกประเภทแยกถัง คนที่จัดงานก็นำไปจำหน่ายจำหน่ายเสร็จเรียบร้อยรายได้เราก็นำมาสนับสนุนสถานที่หรือกิจกรรม
อ๋อ
แล้วก็สามารถนำไปทำกิจกรรมในครั้งต่อไปได้
โอ้โฮถือว่ามีประโยชน์มาก
นะครับ ครับ
ๆ เลยกับกิจกรรมนักศึกษานะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับที่ช่วยมาสนับสนุนแล้วก็ให้น้อง ๆ ได้รู้จักกับแอปพลิเคชันดี ๆ แบบนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ในบูธนี้ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับตกแต่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายพอสมควรที่อันนี้นักศึกษาประกอบเองถูกไหมครับเนี่ยเป็นฝีมือของนักศึกษาเลย เขาก็สร้างสรรค์ผลงานสวยๆออกมาเพื่อมาจำหน่ายให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานด้วยครับ ครับโซนนี้จะเป็นโซนกิจกรรม Walk in นะครับที่นักศึกษาสามารถหรือตัวนักกีฬาเองนะครับที่จะเตรียมความพร้อมในการแข่งขัน สามารถ Walk in เข้ามาโดย Register เข้าไปแล้วก็ลองเข้าไปที่ตรงการแข่งขันนะครับ ไปดูว่าฝึกซ้อมตัวเองหรือจัดแข่งของตัวเองก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าเด็กๆเล่นอะไรกันบ้างครับ ซึ่งเราก็จะเห็นน้องๆเนี่ยครับเข้าเกมแล้วก็เริ่มฝึกซ้อมเริ่มเล่นกันเตรียมความพร้อมเพื่อจะไปแข่งในบนเวทีนะครับไม่ได้เลยถ้าไม่ได้นักพากย์ทั้งสองคนนี้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมของบูธของ caster เนี่ยครับคือจะอ่านเรื่องราวจากตัวเกม แล้วก็บรรยายออกมาเป็นภาพเป็นเสียงสร้างความสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานให้กับเกมในแต่ละเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้สังเกตว่าตอนนี้บูธของ caster จากที่นั่งพอเกมมันขึ้นก็จะลุกขึ้นยืน แล้วก็พากย์กันอย่างมันมากนะครับ ก็จะมีการใช้เสียงอย่างสนุกสนานเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงรายละเอียดของบูธกันครับ โซนนี้จะเป็นโซนสำคัญของการจัดการแข่งขันก็คือโซนที่เป็น production ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในทีม production เนี่ยครับจะมี Head ของ production คอยคุมทั้งหมด ฝั่งที่ฝั่งทางนี้ สาม ที่นั่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Observe ซึ่ง Observe เนี่ยจะเป็นเหมือนคนเล่าเรื่องทั้งหมดเลยว่าจะเล่าอะไรในเกม แล้วคนจับภาพก็คือ Switcher จะเป็นคนจับภาพของเกมออกมาส่งให้ caster ซึ่งการจะส่งให้ caster ก็จะมีของพวก vMix ทั้งหลายนะครับ ส่งเข้าไปพอ caster ได้เห็น caster จะสามารถพากย์ได้อย่างสนุกสนาน เพราะฉะนั้นทั้ง สาม ส่วนนี้ครับมีความสำคัญมากในการเล่าเรื่องทั้งหมด เพื่อ caster จะได้พากย์เกมออกมาได้อย่างสนุก ในเกมที่เราเห็นเยอะๆกันว่าเกมจะสนุกทีมเหล่านี้ครับสำคัญ เพราะว่าถ้าจับภาพออกไปแล้วไม่สนุก caster ก็จะพากย์ออกมาไม่ได้นะครับ เราก็จะได้ไปเห็นภาพพวกนี้กันในการทำงานของทีมทั้งหมด ครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่ในรายการสัมภาษณ์ของสายอาชีพอีกกลุ่มหนึ่งที่สร้างสีสันให้กับอุตสาหกรรม e-sport ต่างๆนะครับ วันนี้มันมาแชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้กับน้องๆในมุมนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับ ในงานนี้
หลักๆเลยถ้าสำหรับงานนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่งานนักศึกษาจริงๆเหรอ ไม่ นี่ระดับบริษัทมืออาชีพแล้ว รอบนี้คือแบบน่าตกใจมาก วงการ e-sport ในบ้านเรามีการขยายตัวมาก แล้วก็บุคลากร ณตอนนี้บอกเลยฮะว่า ด้านนี้คือผลงานของน้องๆ ผมไม่อยากคิดเลยว่าตอนที่น้องๆเขามาอยู่ในอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยจะสามารถผลักดันไปได้ไกลมากขึ้นกว่าที่เคยมีมาขนาดไหนครับ
ครับ
โอ้โห รอบนี้ขอบอกมาถึงปุ๊บประทับใจมาก พี่น้ำครับ
ใช่ ๆ คืออันนี้รู้สึกเลยด้วยความที่เราอะได้เห็นน้องๆมาตั้งแต่ คือตอนนี้เหมือนจะเป็นปี สี่ ใช่ไหมคะ แล้วเราเห็นเขาตั้งแต่ตอนที่เป็นปี
ใช่
สาม อย่างเงี้ยในสมัยวิชา
คุณน้ำมาตั้งแต่ปีสองปีสามเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือมาตั้งแต่เห็นน้องเขายังเริ่มต้นเลยค่ะจัดมาเป็นงานเล็กก่อนในมหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็เห็นถึงว่า เอ้ย ช่วงเวลาคือรู้สึกดีอะที่เห็นว่าระดับมหาวิทยาลัยมีการเปิดโอกาสให้น้องๆได้ทำงานจริง แล้วคือพอทำงานจริงอะเราเห็นพัฒนาการของน้องๆเลยว่าเขายกระดับจริงๆ ใช่ เหมือนตอนเนี้ยพออยู่ปีสี่แล้วเรารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่เขาจะเข้าไปแบบทำงานในวงการ แล้วคือสิ่งที่เขาจัดออกมาด้วยผลงานของนักศึกษาคือเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งใหญ่นะ แบบภูมิใจแล้วกันแทนน้องๆค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลยครับขอบคุณก่อนนะขอบคุณทางมหาวิทยาลัยครับที่แล้วก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เห็นนะครับผมในส่วนของ e-sport ครับเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญครับแล้วก็ก้าวอ่าก้าวไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตมาในเจนนี้ครับ หล่อไหมเฉียบ
อ๋อ
จริงๆต้องขอบคุณทั้งสามท่านเลยเพราะว่า จริงๆเวลาเรียนนะครับนักศึกษาถ้าได้ถ้าได้องค์ความรู้จากทั้งสามท่านด้วยด้วยประสบการณ์มาถ่ายทอดให้น้องโดยตรงแล้วน้องได้ได้ซึมซับเหล่านี้ครับเขาจะรู้ว่าเดี๋ยวตัวน้องเขาเองเวลาปรับเข้าไปสู่ในอุตสาหกรรมเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วต้องแก้ปัญหายังไงอันนี้ถือว่าเรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงเลยแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆทั้งสามคนที่ให้โอกาสน้องๆมาสนับสนุนทุกครั้งเลยที่เราก็ด้วยความที่เป็นอาจารย์พอเราเชิญมาทีไรพี่ๆก็จะตอบรับมาด้วยบางทีแบบว่าไม่เป็นไรครับมาช่วยได้เลยมาช่วยยินดีมาช่วยน้องๆซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรารู้ความรู้สึกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กๆขอบคุณที่ให้โอกาสน้องๆที่จะเติบโตขึ้นไปนะครับก็หวังว่างานหน้าเราจะมีจะเจอกันอีกเรื่อยๆหวังว่าเราเราก็จะจัดงานลักษณะแบบนี้ครับในทุกๆปีทุกๆภาคการศึกษาแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดในในทุกภาคการศึกษานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการ Inside eSport แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครอย่าลืมติดตามเรานะคะ เป็นประจำทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ผ่านทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า หรือผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกประเภทเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถ search ที่ค้นหาคำว่า ที วี ไฟว์ เอช ดี ออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกับนายนิธิบุญนิธิ เจ้าของทีมนครพนม e-sport จะมาเล่าประสบการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามได้ในรายการ Inside e-sport ทุกวันพุธเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางททบ ห้า กฎหมายเลข ห้า และ Facebook Fanpage ที วี ไฟว์ เอช ดี Online